สวัสดีครับ วันนี้ก็วันว่างๆ วันหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเดินทางไปเข้าเมืองครับ ไปหาเพื่อนฝูงครับสักหน่อย ไปเตะบอลครับ เตะบอลรุ่นครับ เดี๋ยวเจอกันในบรรยากาศในเมืองนะครับ ตอนนี้ขอขับรถก่อน เจอกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เดินทางมาในเมืองสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็คืออนุสาวรีย์ครับ สุรินทร์จางวางนะครับ วันนี้เดินทางมาเตะบอลนะครับ เตะบอลกับเพื่อนๆ นะครับ สวค 99 ครับ มันมีบอลลีกของเพื่อนๆ ส่งเตะอยู่แล้วครับ เป็นเหมือนบอลรายการของโรงเรียนสุราวิทยาคารครับ ในแต่ละรุ่น